สาธิตวิธีการต่อสายชุด Access Control นะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับ หนึ่ง Power Supply สอง ซี ไอ สองห้าหก สาม Access Switch สี่ Magnetic Lock ห้า แอล แซด หก ตัวแบตเตอรี่นะครับ ในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไขน็อตตรงนี้กับตรงนี้ออกของตัว Magnetic Lock นะครับ หลังจากนั้นให้ทำการเปิดฝาออกนะครับ ซึ่งเราจะเห็นแผงวงจรนะครับ ซึ่งผมจะใช้แค่บวกกับลบเท่านั้นนะครับ ในการใช้สายเชื่อมต่อสัญญาณนะครับ ก็คือเราสามารถใช้ สายแลนหรือสายโทรศัพท์ก็ได้ครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมใช้เป็นสายโทรศัพท์นะครับ ซึ่งผมจะใช้แค่สายดำกับสายแดงนะครับ ในการต่อสายเข้าตัว Magnetic Lock นะครับ สายสีแดงต่อเข้าบวกนะครับ สายสีดำต่อเข้าลบนะครับ หลังจากที่เราทำการต่อสายเข้าตัว Magnetic Lock off แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการต่อสายของอีกด้านนะครับ ซึ่งสายสีดำต่อเข้าช่องกาวนะครับ ส่วนสายสีแดงต่อเข้าช่อง เอ็น ซี ของ Power Supply นะครับ หลังจากที่เราทำการต่อตัว Magnetic Lock เข้ากับ Power Supply แล้วนะครับ ในส่วนของวิธีการต่อไปนะครับ ให้เราทำการ ต่อสายของตัว ซี ไอ สองห้าหก นะครับ ซึ่งเราจะมาดูสายด้านหลังนี้นะครับ ซึ่งสายที่เราใช้นะครับ เราใช้แค่สายคอมและก็ เอ็น โอ นะครับ ซึ่งสายคอมจะอยู่ที่แถวแรก ช่องที่สองครับ ส่วน เอ็น โอ อยู่แถวแรกเหมือนกันครับ แต่เป็นช่องที่สามนะครับ ซึ่งผมจะทำการต่อสายคอมก่อนนะครับ ก็คือสายสีดำนะครับ ที่เราทำการต่อสายคอมเข้าช่องกาวที่ power supply แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการใช้สาย เอ็น โอ นะครับ หรือก็คือสายสีน้ำเงินนะครับ ต่อเข้าช่องพุทนะครับของตัว power supply หลังจากเราทำการต่อสาย เอ็น โอ เข้าช่องพุท power supply แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการต่อสาย สิบสอง โวลต์และสายกาวนะครับ ซึ่งสายสีแดงนะครับ คือสาย สิบสอง โวลต์นะครับ ส่วนสายสีดำคือสายกาวนะครับ ให้เราทำการต่อสายสีแดงเข้าช่อง สิบสอง โวลต์ ก็ให้เราทำการต่อสายสีดำเข้าช่องกาวครับ ของตัว power supply ครับ ซึ่งหลังจากเราทำการต่อสาย สิบสอง โวลต์และสายกาวเข้า power supply แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการต่อสายของตัว access switch นะครับ ซึ่งเราจะทำการเปิดฝาด้านหลังนี้ออกมานะครับ ซึ่งเราจะใช้แค่ตัว เอ็น โอ กับคอมเท่านั้นนะครับ ในการต่อสายนะครับ ผมจะใช้สายโทรศัพท์นะครับ ซึ่งผมใช้สีเหลืองกับสีดำนะครับ สายสีเหลืองต่อเข้าช่อง เอ็น โอ นะครับ ส่วนสายสีดำต่อเข้าช่องคอมนะครับ จากเราทำการต่อสายสีเหลืองและสีดำเข้าที่ตัว access switch นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราทำการต่อสายอีกด้านนะครับ ซึ่งสายสีเหลืองนะครับ เราจะทำการต่อเข้าช่องพุทนะครับ ส่วนสายสีดำเราจะต่อเข้าช่องกาวนะครับ หลังจากที่เราทำการต่อสายของตัว access switch เข้ากับ power supply แล้วนะครับ ในส่วนของวิธีการต่อไปนะครับ ให้เราทำการต่อสายสองสายนี้นะครับ ของ power supply ครับ เข้ากับไฟบ้านนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการเปิดสวิตช์นะครับ ทำการทดสอบระบบแม่เหล็กนะครับ อย่างแรกนะครับ เราทำการทดสอบตัว Access Switch ก่อนนะครับ แม่เหล็กปลดล็อกครับ แม่เหล็กติดครับ ต่อไปทำการทดสอบเครื่อง ซี ไอ สองห้าหก นะครับ แม่เหล็กปลดล็อกครับ ต่อไปเราจะทำการลองสแกนลายนิ้วมือนะครับ แม่เหล็กปลดล็อกครับ หลังจากนั้นให้ทำการปิดสวิตช์ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับ ให้เราทำการใส่แบตเตอรี่ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ซึ่งเราจะทำการใช้สายต่อแบตเตอรี่นะครับ ที่แถมเข้ามาในตัว power supply ครับ สายสีดำนะครับ เราจะทำการต่อเข้าช่อง ยู พี เอส ลบนะครับ ส่วนสายสีแดงเราจะทำการต่อเข้าช่อง ยู พี เอส บวกครับ หลังจากที่เราทำการต่อสายตัวต่อแบตเตอรี่เข้ากับ power supply แล้วนะครับ ต่อไปนะครับให้เราทำการใส่ตัวของแบตเตอรี่นะครับ หลังจากนั้นให้ทำการต่อขั้วแบตเตอรี่นะครับ สายสีดำคือขั้วลบนะครับ สายสีแดงคือขั้วบวกครับ ทำการทดสอบระบบแม่เหล็กนะครับ อย่างแรกครับ ตัว Access Switch นะครับ แม่เหล็กปลดล็อกครับ แม่เหล็กติดครับ ต่อไปนะครับ ตัว ซี ไอ สองห้าหก นะครับ ทาบบัตรครับ แม่เหล็กปลดล็อกนะครับ แม่เหล็กติดครับ ต่อไปลองสแกนลายนิ้วมือนะครับ แม่เหล็กปลดล็อกครับ จบการสาธิตการต่อสายชุด Access Control เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ